พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่ 17 เมื่อผ่านเมืองอัมฟิโปลิสและเมืองอปอลโลเนียแล้ว พวกเขาก็มาถึงเมืองเทสโลนิกา ซึ่งมีธรรมศาลาของพวกยิว เปาโลเข้าไปในธรรมศาลาตามที่เขาเคยปฏิบัติมา และในวันสะบาโตทั้ง3 สัปดาห์ เปาโลได้ยกข้อพระคัมภีร์มาอภิปรายกับพวกเขา ชี้แจงและพิสูจน์ว่าพระคริสต์ต้องทนทุกข์และเป็นขึ้นจากตาย เปาโลกล่าวว่า พระเยซูผู้นี้ที่ข้าพเจ้าประกาศแก่พวกท่านคือพระคริสต์ ชาวยิวบางคนเห็นด้วยและเข้าร่วมกับเปาโลและซีลาส เช่นเดียวกับชาวกรีกผู้ยำเกรงพระเจ้าจำนวนมาก และสตรีคนสำคัญสำคัญอีกไม่น้อย แต่พวกยิวอิจฉาริษยาจึงระดมนักเลงจากตลาดรวมกลุ่มกันก่อการจลาจลในเมือง พวกเขาบุกเข้าไปหาตัวเปาโลกับซีลาสในบ้านของยาโสนเพื่อนำออกมาให้ฝูงชน แต่เมื่อไม่พบก็ลากตัวยาโสนกับพวกพี่น้องบางคนมาพบเจ้าหน้าที่ของเมืองและร้องตะโกนว่า คนพวกนี้ที่ได้สร้างปัญหามาทั่วโลก บัดนี้ได้มาที่นี่ และยาโสนก็ต้อนรับพวกเขาไว้ในบ้านของตน คนพวกนี้ทั้งหมดท้าทายกฤษฎีกาของซีซ่า พวกเขากล่าวว่ามีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งที่เรียกว่าพระเยซู เมื่อประชาชนและเจ้าหน้าที่ของเมืองได้ฟังดังนั้น ก็ไม่พอใจลุกฮือขึ้น พวกเขาจึงให้ยาโสนกับคนอื่นๆประกันตัวและปล่อยไป ทันทีที่มืดค่ำ พวกพี่น้องก็ส่งเปาโลกับซีลาสไปยังเมืองเบเรอา เมื่อพวกเขามาถึงก็เข้าไปในธรรมศาลาของพวกยิว ชาวเมืองเบเรอามีจิตใจสูงกว่าชาวเมืองเทสโลนิกา เพราะพวกเขารับเรื่องนี้ด้วยความกระตือรือร้น และค้นพระคัมภีร์ทุกวันเพื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่เปาโลกล่าวเป็นจริงหรือไม่ ชาวยิวหลายคนเชื่อ เช่นเดียวกับสตรีคนสำคัญชาวกรีกจำนวนหนึ่ง และบุรุษชาวกรีกอีกหลายคน เมื่อพวกยิวในเมืองเทสโลนิกาทราบว่าเปาโลกำลังประกาศพระวจนะของพระเจ้าที่เมืองเบเรอา พวกเขาก็มาที่นั่นด้วย พวกเขาปลุกปั่นฝูงชนให้ลุกฮือขึ้น พวกพี่น้องจึงส่งเปาโลไปที่ชายฝั่งทันที ส่วนซีลาสกับทิโมธียังอยู่ที่เมืองเบเรอา ผู้คนที่คุ้มกันเปาโลนำเขาไปยังกรุงเอเธน จากนั้นก็รับคำสั่งกลับมาบอกซีลาสกับทิโมธีให้ไปสมทบกับเปาโลทันทีที่เป็นไปได้ ขณะรอสีลาสกับทิโมธีอยู่ในกรุงเอเธน เปาโลก็ทุกข์ใจยิ่งนัก ที่เห็นเมืองนี้เต็มไปด้วยรูปเคารพ ดังนั้นเขาจึงยกเหตุผลมาอภิปรายกับพวกยิวและชาวกรีกที่ยำเกรงพระเจ้าในธรรมศาลา และกับผู้คนซึ่งเขาพบที่ย่านตลาดแต่ละวัน มีนักปรัชญาแนวเอปิคูเรียนและสโตอิกกลุ่มหนึ่งมาถกเถียงกับเขา บางคนเอ่ยว่าเจ้าคนนี้มาพล่ามอะไร คนอื่นๆกล่าวว่า ดูเหมือนเขาจะนำเทพเจ้าต่างชาติมาเผยแพร่ ที่พวกเขาพูดเช่นนี้เพราะเปาโลประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูและการคืนพระชน พวกเขาจึงนำตัวเปาโลมาที่สภาอาเรโอปากัสและกล่าวว่า พวกเราขอทราบคำสอนใหม่ที่ท่านกำลังนำเสนอได้ไหม ท่านนำความคิดแปลกๆเข้ามา เราเลยอยากรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีความหมายอย่างไร ชาวเอเธนและชาวต่างชาติที่นั่นวันๆไม่ทำอะไรนอกจากพูดคุยและรับฟังความคิดใหม่ๆ เปาโลจึงยืนขึ้นต่อหน้าที่ประชุมสภาอาเรโอปากัสแล้วกล่าวว่า ชาวเอเธนทั้งหลาย ข้าพเจ้าเห็นว่าพวกท่านเคร่งศาสนามากในทุกด้าน เพราะขณะที่ข้าพเจ้าเดินไปทั่วและได้สังเกตดูสิ่งที่ท่านนมัสการ ข้าพเจ้าถึงกับพบแท่นบูชาแท่นหนึ่งที่มีคำจารึกไว้ว่า แด่พระเจ้าที่ไม่รู้จัก บัดนี้ข้าพเจ้ามาประกาศแก่ท่านถึงสิ่งที่ท่านนมัสการทั้งที่ไม่รู้จัก พระเจ้าองค์นี้ผู้ทรงสร้างโลกและสรรพสิ่งในโลก ทรงเป็นเจ้าเหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ได้ประทับในวิหารที่สร้างขึ้นด้วยน้ำมือมนุษย์ และไม่ได้พึ่งการปรนนิบัติจากมือมนุษย์ เสมือนหนึ่งว่าทรงต้องการสิ่งใด เพราะพระองค์เองคือผู้ประทานชีวิต ลมปราณและสิ่งอื่นๆทั้งปวงแก่มนุษย์ จากมนุษย์เพียงคนเดียว พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติให้อาศัยทั่วพิภพ พระองค์ทรงกำหนดเวลาและเขตแดนที่พวกเขาควรจะอยู่ พระเจ้าทรงทำเช่นนี้เพื่อมนุษย์จะได้แสวงหาพระองค์ เผื่อว่าพวกเขาจะไขว่คว้าหาพระองค์และพบพระองค์ แต่ว่าพระองค์ไม่ได้ทรงอยู่ไกลจากเราแต่ละคนเลย เพราะว่าในพระองค์เรามีชีวิต เคลื่อนไหวและเป็นอยู่ เหมือนที่กวีบางคนในพวกท่านเองกล่าวว่า เราเป็นเชื้อสายของพระองค์ ฉะนั้นในเมื่อเราเป็นเชื้อสายของพระเจ้า เราก็ไม่ควรคิดว่าพระเจ้าทรงเป็นเหมือนทอง เงิน หรือหิน คือเป็นประติมากรรมที่สร้างขึ้นโดยการออกแบบและฝีมือของมนุษย์ ในอดีตพระเจ้าทรงมองข้ามความเขลาเช่นนั้น แต่บัดนี้ทรงบัญชามนุษย์ทั้งปวงทั่วทุกแห่งให้กลับใจใหม่ เพราะพระองค์ได้ทรงกำหนดวันหนึ่งไว้ วันซึ่งจะทรงพิพากษาโลกด้วยความยุติธรรม โดยผู้หนึ่งที่ได้ทรงแต่งตั้งไว้ พระองค์ทรงยืนยันข้อนี้แก่คนทั้งปวง โดยให้ผู้นั้นเป็นขึ้นจากตาย เมื่อพวกเขาได้ยินเรื่องการเป็นขึ้นจากตาย บางคนก็เย้ยหยัน แต่บางคนกล่าวว่า เราอยากฟังท่านพูดเรื่องนี้อีก แล้วเปาโลก็ออกจากสภา มีบางคนติดตามเปาโลไป และได้เชื่อ เช่น ดิโอนิซิอัส ผู้เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสภาอาเรโอปากัส หญิงคนหนึ่งชื่อดามาริส และคนอื่นๆอีกจำนวนหนึ่ง